กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจุดเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่าจะกดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ พระนาคปกที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นพระนาคปกที่จำลองมาจากพระพุทธสิริสัตตราช องค์จริงนี่จะเป็นพระพุทธรูป รูปหล่อสำริดนะครับผมจะเป็นพระคู่บารมีของพระครูภาวนากิจโกศลหรือรู้จักกันในนามของหลวงปู่สอพันธุโลวัดป่าหนองแสงตำบลสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ พระพุทธสิริสัตตราช อีกชื่อหนึ่งของพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือหลวงพ่อเจ็ดหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับผม เป็นพระที่เรียกได้ว่าทำแบบรูปเหมือนจำลองออกมากี่รุ่นกี่รุ่นเนี่ย ต่างมีประสบการณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภคทรัพย์ ป้องกันอุบัติภัยต่างๆนะครับผม ก็จะมีการถ่าย แบบนะครับผมเป็นทั้งองค์เล็กและก็องค์ใหญ่องค์ใหญ่นี่โดยมากจะทำจำลองไปประดิษฐานไว้ณ เขื่อนต่างๆอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับผมแทบจะเรียกได้ว่าทั่วประเทศนะครับผมเพื่อให้เป็นการปกปักรักษา น้ำนะครับผมดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่าให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลานะครับผมพอทำเป็นพระองค์แรก องค์องค์เล็กๆออกมานะครับผมต่างก็ได้รับความนิยมนะครับผมเพราะถือได้ว่าเป็นพระที่มีลักษณะแปลกสวยงามนะครับผม โดยเฉพาะในส่วนของบริเวณที่เป็นส่วนของนาคปกนะฮะจะ มีพุทธศิลปะที่ไม่เหมือนกับพระนาคปกที่เคยเห็นมานะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะของ รูปทรงโบราณนะครับผม นี่ฮะ เรื่องราวแล้วก็เรื่องเล่านะครับผมก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเทวดาอารักษ์นะครับผมนำไปมอบให้กับ พระครูภาวนากิจโกศลหรือหลวงปู่สอนะครับผมที่วัดป่าบ้านตาดนะครับผมแม้แต่ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมก็ได้ ไป ดูด้วยตัวเองนะครับผมว่ามีเทวดามามอบให้หลวงปู่สอ จริงๆนะครับผมแล้วก็ พอหลวงปู่สอท่านได้มีโอกาสเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้ทำจำลองรูปเหมือนของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับผมเอาไปบูชาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ทำออกมาจะเป็น รูปหล่อทองเหลืองขนาดเล็กนะครับอันนี้ผมได้รับมาจากวัดสิริสารวันนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับมาก็ได้กรุณามอบให้เป็นที่ระลึกนะครับผมก็เลยนำมารีวิวให้กับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้รับชมร่วมกันนะครับผมจริงๆแล้ว รูปเหมือนรูปจำลองของหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะหลายรุ่นนะครับผมเองก็เคยรีวิวไปแล้วรุ่นหนึ่งนะครับผมที่เป็น รูปเหมือนจำลองที่แกะจากหยกนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อทองเหลืองขนาดเล็กนะครับ นี่ครูบาวนิชวัดสิริสารวันนะครับผมได้กรุณามอบมาให้ผมเป็นที่ระลึกนะครับผมนี่ก็ เป็นรูปหล่อทองเหลืองนะครับผมด้านล่างนี่ไม่ได้อุดกริ่งนะครับผมก็จะเห็นลักษณะการหล่อ กลนเป็นโพรงนะครับผมแล้วก็ จะมีลักษณะเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในนะครับผม ผิวฐานด้านนอกก็จะมีการตะไบนะครับ จำลองได้ค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับผมเป็น เทียบกับสัดส่วนกับ นิ้วมือผมเนี่ยเรียกได้ว่าเล็กกว่านิ้วก้อยครับ นี่ฮะแขวนให้ผู้หญิงให้ เด็กๆนะครับผมที่บ้านนะครับผมก็ได้รับความปลอดภัยได้พุทธคุณที่ ปกปักรักษานะครับ น่ารักมากๆนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ หลวงปู่สอได้เมตตาให้กับลูกศิษย์นะครับได้ทำจำลองขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะเป็น เป็นสิริเป็นมิ่งขวัญนะครับผมดูแลคุ้มครองปกปักรักษา สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้ได้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ